ห้าสี่สามสองเอาเลย การให้ของผมนั้นมันไม่มีคำว่าธรรมดา ผมจะเอาเงินใส่กระปุกออมสิน คลิปนี้ถึงจะไม่ใช่จำนวนเงินที่เยอะ แต่ก็ถือโอกาสเอามาทำคลิปเพื่อความบันเทิง และหวังว่าคนดูจะมีความสุขไปกับคลิปนี้นะครับ นี่ผมเก็บแบงค์ห้าสิบไว้ประมาณเกือบปีแล้วนะฮะ ดูดิฮะ นี่แบงค์ห้าสิบเทเลยนะ เทเลยไหม อุ้ยเป็นคนแบงค์ห้าสิบยังเยอะเลย รวยแล้ว แม่เป็นผู้หญิงแม่ก็น่าจะต้องเลือกสีชมพู เพราะฉะนั้นนะ เดี๋ยวผมจะเอาแบงค์ห้าสิบใส่ลงไปในหมูสีทองให้หมดเลยนะครับ ส่วนหมูตัวนี้ผมคิดว่าแม่น่าจะต้องเลือก เพราะฉะนั้น เราจะมาใส่เหรียญ นี่นี่ก็เป็นเหรียญที่ผมแบบเก็บไว้หลายปีแล้วนะ <laughs> น่าจะหลายปี ผมก็จะเอาเหรียญเนี่ยมาใส่ในหมูสีชมพูนี้ เดี๋ยวผมกับน้องสาวก็จะใส่เลย เดี๋ยวอันนี้ใส่แบงค์ห้าสิบทั้งหมดนะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ใส่เหรียญบาท นี่อันนี้เหรียญ ถ้าแม่เอาอันนี้ไปนะ นี่ครับผมกับน้องสาวก็ใส่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือแบงค์ห้าสิบที่เก็บมาเกือบปีน่าจะเป็นพันอยู่นะ แล้วก็นี่ครับ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง แม่น่าจะเลือกอันนี้นะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปให้แม่กันเลย ตอนนี้นี่ถึงหนึ่งแสนซับแล้วมีคนติดตามแสนคนแล้วนะ มีอะไรจะพูดหน่อยไหมฮะ
<laughs> ติดตามกันเยอะๆนะ
<laughs> นี่แล้ววันนี้จะเอาตังมาให้แม่ นี่ให้แม่เลือกเลยหนึ่งอันแต่แม่ห้ามจับนะ ให้แม่เลือกก่อนว่าแม่อยากได้สีไหน มีตังอยู่ ตังที่เก็บไว้เป็นปีแล้วนะ
มีเท่าไหร่ยี่สิบ
ไม่บอกให้เลือกหนึ่งอัน
<laughs> เก็บมาเป็นปีได้ยี่สิบเปล่า
เอาอันไหนเอาอันไหน
อันไหนเหรอ
ห้ามจับนะห้ามจับ
สีชมพู
ถ้าแม่เอาอันนี้ไปนะ เอาสีชมพูใช่ไหมโอเค เดี๋ยวจะให้
โอ้จะให้เราทุบปะเนี่ยเสียดาย
ใช่มาไม่งั้นจะเอาเงินออกมาได้ไง
<laughs> ทุบแล้วทุบเลยนะทุบแล้ว
นี่คือเงินค่าตัวนะ ที่ถ่ายคลิป เอาทุบทุบแรงนะ
สงสัยสงสัยได้ห้าบาทแน่ๆเลย
เฮ้ยทุบแรงๆเลยนะ
ทุบ
เอายังพร้อมไหม
พร้อม
ห้าสี่สามสองเอาเลย ว้าว ลองดูลองดูเฮ้ยได้เท่าไหร่อ่ะ
โอ้ได้เป็นกอบเป็นกำเลยอ่ะ
ดีใจด้วยนะฮะ
แต่นี่ยกได้ไหม
โอ้ ยกได้ยกได้อันนั้นยกได้
<laughs> เราฟุกเนี่ย
ไม่ฟุกอันนี้คือแบงค์ห้าสิบ
เอาเลย
ใช่ที่เก็บไว้เป็นปีอ่ะน่าจะหลายพันนะเนี่ย
ใเศษเหมือนกัน
ใช่เสียดายด้วยนะ ยังอยู่กับเราต่อไป
โอ้พอเลยอ่ะ
ก็นี่ไงถือว่าทำทุนเอาไป เอาลูกค้าต่อนะแม่ น้องหมูเป้เดี๋ยวเอาอันนี้ไป
น้องหมูเราโดนทุบไปซะแล้ว เราโดนทุบไปซะแล้ว
เอาอันนี้ไป โอ้นี่ก็เยอะนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีทั้งเหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญสองบาท
คนใจร้ายให้ทำร้ายหมู
ไปอันนี้เราเอาของเรากลับเดี๋ยว
อ๋อไม่เอานะไม่ไม่นั้นไม่ได้แถมเหรอ
ของเรากลับ ไม่แถมได้อันเดียวเท่านั้นเนี่ยนะค่าตัวที่ถ่ายคลิป
เอา นึกนึกว่าแถม
โอเคเดี๋ยวอันนี้ก็จะให้แม่ไปเลยรับมอบฮะ
โอ
พิธีรับมอบ้ฮะ
นี่ละมอบอ่ะมอบ ซึ้งใจ
งั้นเดี๋ยวให้แม่ปิดคลิปไปเลย
อ๋ออย่าลืมติดตามนะคะ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปุ๊บ